เห็นดู
มาหน้าหญ้าที่ขโมยเพิ่น
มาได้แล้วเนาะ
ตายแล้ว
เดิน เอากันนานๆทีมาได้จังว่าเอาแล้วนะ
ขโมยเลยบ่เอาถุงไว้จ้ะ
<laughs> มวยเลยแล้ว <laughs> กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะวันนี้มาพบมาพ้อซ่องแม่น้องเปลวอีกแล้ว มาพบมาพ้อซ่องแม่น้องเปลวในวันนี้เนาะแม่น้องเปลวก็อยู่หน้ายาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาพ่อน้องเปลวเพิ่นพาเด่นเนาะไอ้มาเด่นหน้ายาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าน่ะมาเบิ่งนะมึงเนี่ย ต่างจากตอนที่เฮามาแต่ กี่ได้เนาะ โอ้ไปไปเบิ่งไปชมกันได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเถียงไร่เถียงนาเพิ่นมีหยังแน่เนาะ เพิ่นเฮ็ดกันหยังแน่อยู่ที่อยู่ไร่อยู่นาเพราะว่าเพิ่นบ่เมื่อบ้านนะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นนอนอยู่แต่นาเนาะ อ้า เจ้าของบ้านเอ้ยเจ้าของเถียงนาเพิ่นก็เห็นแต่ผู้เดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิได้เขาป้ากับย่ายังบ่เห็นเนาะ ถึงสายท่านมาแต่บ้านบ่ที่ใดบ่ฮู้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กลับมานี่ก็มีงานดองเนาะ
ลงไปเบิ่งกันนะ
อ่านี่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ อ่าไปหาเบิ่งก่อน <laughs> บรรยากาศเนาะ บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาตอนเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว้า เพิ่นปลูกโม่เนาะยังพ่อบ่เห็นเมื่อบ้านเมื่อช่องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเห็นบ่หมูน้อยลูก
ฮะ
หมูน้อยน่ะ
ฮะ
อืมบางเหยียบหมูน้อยแตก <laughs> เออไปย่องไปเนาะ อืม มาเสียงเพิ่นก็ยืนอยู่พุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่แม่มาอู้นะ
โอ้ยเนาะว้า
ธรรมชาติอยู่เนาะ ธรรมชาติอ้าวโอ้ย
หมักหมูเอหมูพันธุ์อย่างน้อยนี่
แม่แม่แม่มาอู้นะ
นี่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 ชุกชุกแล้วนี่
<laughs> เออ
เนาะสบายดีเด้อพี่น้องตอนเช้าๆเนาะพาพ่อแม่พี่น้องมา ชมบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้กลางทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้เนาะ ลม
อู้
วูวูอยู่ลมกัน
ดมแห้งเนาะ
ลมแห้งลมหนาวเดือนสี่แล้วล่ะกันยังหนาวลมลมอยู่
เนาะมาสิมาหากินหมักหมูเพิ่นน่ะเพิ่นพี่น้องเอ้ยหมักหมูก็ยังน้อยอยู่
โอ้เราก็ยังน้อยอยู่เนาะ
แม่นหมักหมูยังบ่ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ไปลูกไปใช้
หมักหมูธรรมชาตินะเพิ่นว่าเพิ่นปลูกธรรมชาติเลยเป็นเดือนปีนี้
ยังไปมาที่ใช้ชานะ
จักเพิ่นน่ะหอบลูกหอบเต้าโห
หมุนป่าหมุนทง คือแยกกันบลุงตุ้งกล้วยแค่นี้
<laughs>
โดนก็
คือแยกคนละทางติ คือย่างไปคนละที่คนละทางบ่ โอ้เพิ่นน่ะเจ้าของนาเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยสบายดีลุง
เออสบายดีสบายดี
<laughs> ว้าปีนี้จะปลูกกินบ่เนี่ย ปลูกไปกินซื่อๆบ่ปีนี้
ปลูกไว้กิน
เออ
พอให้ลูก
ปกติเห็นเราปลูก
นี่แหล้ว
ปลูกขายคือสีกว้างกว่านี้พ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คำมีคนซื้อก็ซื้อขายเนาะ
เออ
คนซื้อขาย
เออ
มันหากจะเก็บหมาก ทำไหนแล้วยังแต่พอได้กินนั่นแหละ
<laughs> เก่ามัน
มันเป็นบ่หลาย
มัน มันเริ่มเป็นบ่หรือว่ามันทันได้เป็นเบิดเนี่ย
มันก็ ปกติมันก็
อ๋อ
พอเก็บได้สำนี่
อ๋อ
มันปกติมันก็สองเดือนนี่มันก็กลายแล้วสองเดือนปลายแล้ว
สงสัยซ้ำนี่เนาะ
เออคือสิทำนี่แหละ
<laughs> พอได้ไปกินจ้ะ
เออ
<laughs> บ่พอได้ขายหรอก
มันชด
ก็
เนี่ย
ล่าเสือมันเนี่ย
ปลูกไว้เนาะให้
เออโหน้องเปลวดิน
อ่าลูกเต้าก็ได้กินเขาก็ได้
พาเพิ่นมาเบิ่งให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เคยเห็นสวนหมากโม่จักเทื่อ
อัน น้ำไม่สาอยู่ใช้น้ำนองนี่บ่
นี่แหละน้องนี่แหละดูดขึ้นมาดูดขึ้น
บ่
อ๋อ
มาใส่ถุงตาทะลุ
ยังบ่บกบ่น้ำกะ
ใกล้แล้วสิบกแล้ว
เจ้านี่บกบ่แล้วนี่เนาะ โอ้เนาะมึงแน่เพิ่นไปเบิ่งอยู่เพิ่นเพิ่น
เออ
ยังเหลือแต่สรุปกระจก
แค่นี่
เพิ่นน่ะ
แนะนำ
พากระดึงตุ้งตุ้ยมาได้พู้นเนาะ ฮ่าฮะ
เจ๊เด้อ
โดนแล้ว <laughs> หล่นแล้วหมอน้อยนะ
เนื้อบ้านเนื้อซอยดอง
เอองานหลวงเนาะ
โอ้เนาะทางเพิ่นกะ
ซอยดองดองร้าน
เอาละเนาะ จักได้ยังไงมากินลูกแค่นี่หอกลูกแค่นี่ช่วยอยู่
ป้าลูก หลับสินบ่ โอ้เนาะท่านได้กินข้าวอยู่นี่ <laughs> พอดีแล้วสารนี่เนาะยังไม่ได้กินข้าวช่ำวะ โอ้เฮ้อ
อืมลายชอบ
หมักหมูลายให้ได้ลูก ยังหมดชุกเลยหมักหมูกับหมักหมูน้อย
แม่แบบมือหน่อย
แม่นหมักหมูน้อยลูกเอ้ย หมักหมูน้อย
เนาะ นี่เป็นคุ้มนี่เนาะ
กลุ่มน้ำ
เอาไว้
โอ
คุ้มดูดมาจากน้ำหนองท่าได้เอาลงมาเก็บไว้นี้
้
ยังไงตักอีกทีหนึงนะ
อ๋อชิได้ข่อยตอนนั่นก็ได้
สองขั้นตอนไปนี่บ่
แบบนี้นะตอนข่อยปลูกหมักหมูนะ นี่แหละเพิ่นสิดูดน้ำเป็นคลองแล้วก็มาไหลใส่คุ้มแล้วก็ตักตักตัก
ลง เอาลงมาเก็บไว้นี้
แม่น
แล้วก็ตักเอาคู่หาบไปอีกทีหนึง
แม่นโอ้เพื่อสิได้ก็ลำบากแท้ใดมาเสียงเลย จะคิดบ่ไปพ่อข่อยขายได้เงินบ่ฮอดล้านเจ้า <laughs> ข่อยเฮ็ดได้สองเดือนกว่า
พันกว่าบาทสิ
โอ้ย ปวดโพ หิวหน้ามือจนโพงไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งเงินเบิ่งรถ ฮะ
ดีว่ะ
บักสลีบ่นี่ว่าหาบักสลีเราก็กำลังออกเนาะ เบิ่งบักสลีไป สมบัติธรรมชาติเด้อเนาะ ธรรมชาติก็บ่ค่อยงามปานใดพ่อพี่น้องเอ้ย
ธรรมชาติ ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ
อืม
ในตรงหน้าครับมา ไปเบิ่งก่อน
เออเจ้าบ่มาก็ได้ลูกไปดินน้ำเอ้ยเพิ่นก็ได้แบบ พอจากมานำ
มาจากไหน
มาคอยมาจะลูกไปแล้ว
โอ้ขนาดเนาะ
ผักคะน้า
ขนาด หมูกรอบ
ผักคะน้า ผักคะน้าหมูกรอบ
หน้าหมูกรอบไข่ดาว
โอ้มักซีรีก็เพิ่งจะออก เออมักแกมีอยู่จักเลย หักไปต้มอยู่จังมา <laughs> เห็นด้วย
เฮ้ย มาหน้าหญ้าที่ขโมยเพิ่น
มาได้แล้วเนาะ
ตายแล้ว
ดุน เอากันนานๆทีมาได้จังว่าเอาแล้วนะ
ขโมยเลยบ่เอาถุงไว้จ้ะ
<laughs> มวยเลยแล้ว <laughs> เนาะ โดนๆได้มากไหมพี่น้องเลย
เนาะนั่งเลือกถึงว่า ธรรมชาติเนาะอันนี้ก็เพิ่น
กำลังออก
พวกที่แถวเองเนาะ
แม่นไปปลูกพ่อให้ลูกให้เต้ากินนะพี่น้องเลย
ปลูกไว้พอบ่ได้ซื้อ มาเบิ่งของชะเพิ่นก่อน
ใช้น้ำนะเราว่าเอาน้ำหนองสระหดน่ะ โอ้น้ำจะนี่บ่
ดึกโจนี่
อ๋อน้ำ
เออแต่ซ้ำนี่ได้เนาะ
หมองนี้เป็นจกบ่
จกได้ลึกอีกรอบนึง
เอ อ
ว่าเรา จกใหม่เพิ่นนะครับ
คำหนาปนจะเต็มเบิดได้น้ำเนาะ
นะ
เฮ้ยพี่ก็มีนะเฮ็ดแต่งนะบางไง มีแต่ฮะ
ใช้มีแต่เครือ
มีแต่เครือได้เด้อหมากบ่มี
มาบ่มีมีแต่เครือ
เนาะ อันนี้อหย่างก็ว่าเสียงอันนี้อันนี้นะเปิดห้องเล่าบ่เฮ้
เป็นห้อง อ่าหญ้า
หญ้าบ่แม่นบ่
หญ้า
แม่น
หญ้าที่เป็นปลูกไว้แห้งไว้เลย
เออหญ้าหวานนะ
หญ้า เดี๋ยวจะจักหญ้าไปทางแหละมาอันนี้ก็สิเอามาแต่ไทยพุ่นแหละอันนี้ก็
เปิดห้อง เปิดห้องหญ้าหวาน
อ่าทางลุงเอามาเออหญ้าหวานหญ้านั่นแหละนะ
แม่น
หวานเรื่อง
ผักบัวแล้วก็งามแท้เลยเมื่อสวยกัน <laughs> มาหน้ายาสักที่เนาะแม่พี่น้องสิเมื่อมือเปล่าแล้วยังไง
คักแท้ดูไผ่เนาะ
<laughs> สิได้เนาะพ่อพี่น้องเลย โดนๆมากว่าเชียง
มาเยี่ยมกา
ลูกไผ่ว่าได้ปลูกผัก
จะเอาหยังมาต้อนเพิ่นมื้อนี้
มื้อนี้บ่ มีแต่ความฮักความแพงคือเก่าหั่นแหละมาก็ได้
มาแบบบ่ได้กระทันหันบ่
<laughs> แม่น
เออมาแบบ
รักเอาขนมเจ้าศพนึง
ขนม
<laughs>
มาให้เด็กน้อยบ่ก็ผู้เฒ่า
เอา ฉันเนาะมาให้ผู้เฒ่านิดหน่อยให้จงใช้ชีวิตท่านนิดหน่อยหรอกเบิ่งเลย
เด็กน้อยแหละหลายครับเนาะ
อย่ามาตอนนิดหน่อยนะเพิ่นมา
ผักบัวเนาะ
แม่น
ไป ยังไงจะง่ายเนาะ ตั้งแต่สมัยอัน หนูเชียงอันว่า ซิกออกมาแต่ละสิขามา
อืมได้
ทีนี้ก็จะว่าจักปีแล้วหลังนี่นะ
โอ้
ให้คิดแค่อันน่ะ
ขนาดเจ้ายังไม่ได้เอากับข่อยกะ
ตอนนี้ จักปีแล้วฮะสิบปีแล้วบ่เนาะ
หลายปีอยู่ได้เนาะ ประมาณสิบปลายบ่
เพราะว่าน้องเปลวก็หกปีแล้วเนาะ
แม่น
น้องเปลวก็หกปีแล้วก็อัน สิบปีเนาะสิบปีเดี๋ยวเช็คบวกใช่ครับ อ่าเถียงหลังนี่ก็หม่องอันที่เฮ็ดกับสพแต่เพิ่นทันได้เสียไปก็ ประมาณสิบห้าปี สิบห้าปีได้แล้วหลังนี้นะพี่น้อง
อืม
สิบห้าปีเนาะ
น้อยเนาะ ไปกินมะม่วงพุ่นน่ะพูนน่ะมะม่วงน่ะลกซ้ำพุ่นน่ะพูด
ใช้ม่วงใช้เอ้าคือมีหลายอย่างแท้
เลย เอาไปฮีบไปนายาน่ะมีวัดเหมือนนี่ มีหยังก็เอาเหมือนนี่
ม่วงหวาน
เป็นวัดให้พี่น้องยังบ่เศร้า
อ่าสิขึ้นได้อยู่บ่จะขึ้นได้อยู่บ่
น่ะมะม่วง
เอ้ยบ่ได้ได้
มะม่วงลกซ้ำให้พี่น้องเลยเหรอ
ขึ้นบ่ได้ได้ยาก เนาะ
บ่ได้ยากันเนาะ
เนาะ
ไปหาต่อยไปลูกไป
พยายามเพิ่น
ไปกับเอื้อยค่ะผม
ได้เนาะ
สบายดีกันเนาะ
อ่าสบายดีอ่ะสบายดีอ่ะ
อืม ย่างมาแต่บ้านพุ่นติ
บ่มีหยังนะอ่ะ
มาอย่างมาบ้านกันเมื่อย
อันนั้นน่ะ
มีขนม
อ่ะขนมไอ้บ่าวเสียงเพิ่นได้มาฝากนะ
อ่าน่ะเดี๋ยวเอาไปให้เอ้ไป
ไอ้เฮ้อๆอะไรกันนะ
อืม
<laughs>
ใจแม่วะนี่ใจเด้อน้องเอ้ยเห็นหรอก ว่านะแม่
เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวอยู่ว่ะเนาะ
แม่ยากไหนหมอนี่กะ
มัน ปรับไปปรับมาอยู่
อยากนอน อืม
ยังกินจิบ่นะอืม
นอนนะ ตื่นแต่เลิกผุด
เก้า
แม่อยากกินของ
อยากกินข้าวใบเกลือได้เลย
เอออยากกินข้าว
ฮะเขา
ดูอยากกินข้าวใบเกลือ
ผมเด้มีอยู่ผมโอ้น้องไม่ยากหรอกนั่นน่ะ
ให้น่ะลุงลุงสิวายมาให้
กินข้าวไว้เกลือขนาดแหมบ่ได้
เขาไว้เกลือ
เออ
ยากไหน เนาะอ่ะ
เบลไว้กินข้าวไว้เกลือ
แม่น บ่กินชิ้นกินปลาแล้วนะกินข้าวใบเกลือ
สบายแล้วมันบ่เปลืองมาจัง เลยชื่อ
<laughs> บ่ได้ซื้อหยังมาต้อนเพราะว่าออกมาแบบกระทันแบบหันนะบ่ได้บอกเพิ่นเนาะว่าจะออกมา
อย่าแล้ว
แต่เพิ่นก็ซื้อขนมขนมมาต้อนอยู่ นี่ตื่นเช้ามาป้าไปหน้ายาไปว่ะ
มันบ่ได้เตรียมพร้อมหยังเนาะ
เออ
อย่าแล้ว
นี่แต่เกลือแน่เนาะ
ไปซอยดอง โหก็มาเอาเกลือนี่น่ะ
เด้นี่มาแล้วมา
ว่าเกลือแล้วละนี่วะ
เร็ว
ไปดอกกินไป
อ้าวเนาะ
ไม่เอาเลยไม่เป็นปั้นหน่อยอ่ะ
มาหน้าหญ้าบัดกินข้าวกับเกลือ
<laughs>
ว้าคือว่าเนี่ยไปตายไปอยากมาแท้เหรอ
ฮะ ยังลูก
ตายไปอยากมาวะ
ปวดขี่วันนี้ <laughs> สรุปเราจะกินข้าวหรือจะปวดขี่วะเนี่ย ว่า
นี่นี่
เอาไหนนอนี่นอ
มาแล้ว
อ่ะ กินข้าวก่อนลูก <laughs> วันนั้นลูกชายเอาข้าวมาให้กินด้วยนะมึงนะ
ข้าวกับ น้องข้าว
ไปไปไปให้พ่อพาไปไป อาจะอ่ะอ่ะอ่ะคือก็ได้เนาะ
ไปซะเนาะ โอ
เดี๋ยวให้ว่าเชียง้เป็นมือกล้อง
ยพี่น้อง
เสียเลยบ่
เนาะพี่น้องไปไป
อ่ะไปซะเนาะไปทำธุระก่อนซะ โอ้เดะอันนี้เนาะ
โอ
สุดาของเพิ่นก่อนว่ะ
้
อืม
ลมมือ
อืม
ลมแห้งได้เหรอ ลมแห้งอากาศหนาว
เถียงให้เถียงงานเนาะ
เดือนสี่ยังไม่ลมเลยดิ
เออ
แต่เก้าเดือนสี่ห้อง
นี่นั่นแหละ เดือนสามมันบ่หนาวเด้มันหนาวเดือนสี่
อืม อัน ข้างกันนะก็เพิ่นก็นอนคือกันบ่เตียงข้างต้น
เฮ้ย โอ้ตกพันมาป้า
อ๋อโถ่
เจ้าของหักเอาแล้วเอาแล้วว่ะนี่นี่
ลบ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  ก่อน
น้ำมัน
อันตราย ลมแห้ง โอเค อ๋อโถ่ ทางไม่หักตอกเนาะไม่ดิบไม่ตอกนี่ อ๋อ เอาข้าวอยู่พี่น้อย งาลอกได้ตกนี่เนาะ แห้ง
เออ
ตุยเยอะ
เป็นอย่างนั้น เด็กคุยไปจังฮะ
เออ
เตะ เข้าไปใกล้
<laughs>
โอ้ย เอาไป
อืม โอ้โหตัว เนาะนี่เนาะ อืม
เรื่องมันกับผักนั้นกับ เว้ย
โอ้เนาะ โอ้เป็ดไก่กานี่แม่นบ่บ่นี่
บ่ นี่ไก่เทียงเขานี่นะเขาประกองแน่ตัวนั้นกับไก่บกเตี้ยไก่ใหญ่นะ
มี อ๋อ
แม่ก็ไก่เตี้ยอยู่กับถือ
โอ้แตกแล้ววางนี่
ฮะ นอนบ่
อ่อน
ยามัน
ไก่สามสี่เจ้าพุ่นน่ะนี่เนาะ
เออถามเจ้าจีเจ้ามาร่วมบนเดียวค่ะ
โอ้เนาะตรงนี้
เวลาเดียว
เนาะ แท้นี่
ฮอตตรงนี้นะมันลมแห้งแน่
อ่า
งานใหม่แน่
อ๋อ
คอนแน่ ทั้งทายอยู่ พยานอาหารที่เอาห่วงว่าไหน
เออ นั่นแหละเอาม่วงบ่
เอาอีกแล้ว คือเอาน้อยเอาเอา
อืม
มัน
เป็นหมากได้กินแล้วเนาะม่วงต้นน่ะเนาะ
มันต่ำไหมต่ำรถใส่มากอ่ะดองเนาะ มากอ่ะดึงเนาะ
อ่าหัวแล้วมัดไว้
เออมันต่ำมันกี่ลูกกี่ ถ้าไปไปกาน้ำไหลไหลเนาะ อยู่ทางนี่แหละ
อ่าถือว่าลกได้นี่เนาะ
อืม ทางนั้นแห้งลูกกูนี่
อืมพอได้กินอยู่ได้ฮะ
เอาน้อยแท้ เอาแล้วเอาแล้วแล้ว
ใช่ล่ะ
อยู่เอาอีก
เอาหน่อยแท้แม่ เออ
อ้าวบาด
เดี๋ยวเดี๋ยวอีก
เขาจะกินมั่ว
เอามากมากเลยม่วงเลยล่ะ
เดี๋ยวบ่เลือกเอาหมากแก่ๆมัน
ใช่ล่ะ
เรื่องหมักใหญ่ก็ดิ
เอา เอาถึงเนาะ
สวยเลย
เอามาเอามาสามหมากโลดไปเอาเองว่าวันนี้
เอาเองน่ะ
เป็นอย่างไได้ลาย
หลาย
อ๋อ
มีอยู่ค่ะวันนั้นแปด
อ่ะใส่เบิ่งไปเบิ่งก่อนซะเนาะ
ลงจะได้เนาะ ตายแล้ว
ไปพี่น้องไปเบิ่ง อ่าหมกม่วงก่อนเนาะตั้งเปียวลิ้นเพิ่นมากินส้มเลยพี่น้องเอ้ย ไปกินลายกับบ่เสียงกับบ่ค่อยนี่ปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งคอกงัวแล้วก็มานี่ห่างเพื่องเลยเนาะ โอ้ม่วงสอนี่รกเลยนี่ อ๋อดูอยู่แบบนี้ พอได้กินยีรอกแบบนี้เนาะพวก ธรรมชาติเนาะ เฮ้ย แท้ขโมยม่วงว่า เอาอะไรบาทนี้เฮ้ย <laughs> อ๋อเจ้าเนาะ หมากแล้วพอได้กินเด้อบาทนี้ นะเอาประมาณสองสามหน่วยก็พอละ
โอ้หมักหัวเรืองๆนี่
สุกบ่
มันเริ่ม
เริ่มได้นี่เนาะ
เริ่มตกตับแล้วโอเค
อืม
ธรรมดาอยู่ได้เต็มทุกทีได้ตกอีก
เนาะโอ้
งานเดี๋ยว มาเดียว
<laughs>
ครับ นั่งคิดไปแล้ว
เอาเมื่อ
เดี๋ยวเงินพอแล้วมั้งเนาะ พอละพอละ พอละ ไปบาทนี่หาแนวมาใช้บาทนี่เดี๋ยว แค่นั้นของใช้เจ้าดู แหน่
เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ
ไปมันมีหูหิวมันอยู่ไปจับเอา นี่ อืม ฮะบาทนี้เนาะพอแล้วล่ะ ไว้ให้มันชุบพอได้กินกับข้าว โอ้เอาไปหน่อย
เจ้าอาจารย์
ไป เออ <laughs> ล้างมือเลยอย่างกัดเลย เออเออล้างหันละ ไหนทำได้อยู่บ่ โอ้แห้งดีน้ำเนาะ
ไหนพอใจเด้ แทบง่วงเลย
เด้
โอ้พอใจแล้วบัด <laughs> มันมักมันม่วงนะพี่น้องเลย โอ้ยกินเพื่อน
กินอยู่เพื่อน
เออมันจะไม่กินเพื่อน
ไปปรุงอยู่เพื่อน
เดี๋ยวพี่ย่ำให้น้องเปลวกินกันให้พี่น้อง ย่ำเนี่ยไม่ได้ใส่ยังไงไม่ได้ใส่เกลือเป็นนัวชื่นแหละปลาแดก สามอย่าง
กินหลายบ่ได้เด้อท้องเสียได้ธรรมดา
ท้องเนาะ
อืม
ถ้าทำมาท่านได้กินข้าวเดี๋ยวก็จะเก็บท้องอยู่
อืมกินข้าวกินน้ำก่อน
นี่ยังไม่ได้กินข้าวอยู่
กินส้มเลยนี่เรียบร้อยเลย
แม่ ที่แรกเขามาหน้ายาก <laughs> หน้ายากก็มีครบหมดทุกอย่างเนาะให้พี่น้องเลย มารับไม้แล้วเขามาดูเลย
ข้าวก็ลงชามลูกกูกินอีกติ
<laughs> แม่น
โคตรแล้ว
รับไม้แล้วข้าวแล้วนะ เจ้าได้กินข้าวแล้วบ่
กินมาแล้วค่ะนะ
อ๋อ ปล่อยแค่นี้กินไป
กินมาแล้ว อืม
ไม่ได้งานหนองเนาะ
งานหล่องานทั้งงานหล่องานบุญงานคู่หักคู่แพงคู่สมรสเนาะ
เพราะว่าในงานบุญมา แต่ว่าไปกับงานร้อง
อืม
และกินมะม่วงกันแล้ว
เราจะกินบ่
จะมาหายเป็นวัดจ้ะ
เออ
กินได้เนาะ เป็นวัดเลยพี่น้องอู้บ่เช้าจะเทื่อ
อืม อากาศมันบ่คืออันนี้ต้องปรับเปลี่ยนเรื่อยๆ
แน่นไปเรื่อยๆบนหนังยามาด่าน
อืม <laughs>
<laughs> วันนี้วันยังได้หายาอุ้มมัน
แม่นเลยเถอะ
ยากชุดเด่นนี่ไปใส่อุ้มติ เอ
เฮ้ย้
ยเนาะ
พอน้ำพอดีบ่ได้ให้อุ้มได้น่ะ
นะ เอาไปนั่งตั้งงานกันเอาจะลงหาแม่
เออใส่หัว
เนาะนะ ลงหาแม่จิบ่
เอาง่ายว่าเอาตัวรอดเป็นไหมพี่น้อง บ่เห็นแม่นะอยู่แล้วพนันคนนี้
อืม อืม
นะ
อืม อืม อืม
น้อย
ยัง
ยังก็
โอ้ยดีกิน กินบ่
มันจะมากินหมักมูเพิ่นกับมูนิดหน่อยเนาะ
งูหากันเริ่ม
แม่น
งูก็ยังน้อยๆติ
หมักที่นี่ก็ได้ออก
อืม นี่แกหากันให้พักน่ะ ย่างไหนก็อยู่
อยากยังลูกอ่ะ
กินยังกินดีบ่ กินไหม
เฮ็ดหยังบาดนี่
เออเป็นจะนี่ได้ ก้อยม่วงกินจ้ะ ก้อยม่วงกินข้าวอ่ะ กินกับข้าวแซ่บไรก้อยม่วง
กินนั่นแหละเจ้า
จะเดินอาหารเพราะ
ดีแล้วเจ้า
เฮ้ยสมัยก่อนเจ้ากินข้าวกับม่วงแหละ
<laughs> กินอยู่ ก็ยำใช่แล้วล่ะก็เอาอัน
ไอ้มักเขือคืนใช่แล้ว
ไปคืนตำแซ่บอยู่
โอเคเนาะแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้เนาะแม่น้องเปลก็สิได้ลาแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับส้มส่องของแม่น้องเปลเนาะสำหรับมื้อนี้สบายดี